สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชม ราม่ารถแห่หมอลำขอนแก่นนะครับ โชว์จัดเต็มสงกรานต์ ที่สนามหลวงททท.แจ้งไม่ได้หันลำโพงไปทางฝั่ง วัด แก้วพระแก้วนะครับ ราม่าขบวนหมอลำรถแห่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ในงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ 2567 นะครับ ตั้งคำถามทำการแสดงไม่เหมาะสมในเขตพื้นที่พระราชทาน หรือไม่ อีกทั้งด้านหลังเป็นวัดพระแก้วขณะที่บางส่วนบอกว่า ทำถึงเกินส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างชาติจะได้รู้จัก ความม่วน อีกแล้วครับผู้ชม เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับเมษายน มีการเปิดงาน 2524 เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ 2567 อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งพิธีเปิดดังกล่าวมีขบวนพาเหรด มหาสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่กว่า 20 ขบวนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมีขบวนของแต่ละจังหวัด ที่มาร่วม แจ้งออก ถึงอัตลักษณ์ความเป็นจังหวัดของแต่ละจังหวัดด้วย ซึ่งเคลื่อนจากถนนราชดำเนินกลางสู่ท้องสนามหลวงนะครับท่านผู้ชม ล่าสุดนะคะ ก็มี TikTok รายหนึ่งนะคะนำคลิปมาโพสต์ซึ่งเป็นคลิปของขบวนการจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งมาในนามชื่อขบวน เสียงแคนดอกคูณนะคะ โดยหนึ่งในรถขบวนจะมีรถแห่นะคะและรถหมอลำด้วยและทำการแสดงตลอดทาง ให้ประชาชนสองฝั่งถนนได้รับชมนะคะ คลิปนี้ขบวนดังกล่าว เคลื่อนมาถึงบริเวณทางเข้าสนามหลวงนะคะซึ่งก่อนหน้าทำการแสดงหน้าประธานในพิธีและผู้ชมทาง ช่องทางอื่นๆมาแล้วพอมาถึงตรงนี้นะคะได้ทำการแสดงโชว์จัดเต็มแสงสีเสียงและลีลาในสไตล์หมอลำนะคะ แต่บางคนอาจมองว่าเป็นท่าเต้นยั่วยวนและไม่เหมาะกับสถานที่ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตพระราชฐาน และติดกับวัดพระแก้วด้วยนะคะท่านผู้ชม ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับซึ่งบางส่วนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เชิงตั้งคำถามว่าทำไม ทำได้หรือไม่เหมาะสมหรือไม่เช่นหมดกันสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีวัดพระแก้วและพระราชวังขณะเดียวกัน บางคนก็บอกว่าชอบค่ะ ทำถึง ขึ้นมันต้องแบบนี้สิสงกรานต์ กรุงเทพทีนี้นักท่องเที่ยวชอบกันเลย บางคนก็บอกว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวฝรั่งจะได้รู้จักความม่วนๆด้านจังหวัดขอนแก่นได้อธิบายเกี่ยวกับขบวนที่มีหมอลำนี้ว่าเป็นการสื่อถึงบรรยากาศความครึกเครง สีพระหัน หมายถึงงานฉลองนะครับ ของชาวขอนแก่นดินแดนหมอลำการฟ้อนร้องรำสมกับเป็นเมืองเสียงแคนดอกคูณทำให้สงกรานต์ขอนแก่นเต็มไปด้วยทั้งความงดงาม ทรงคุณค่ามากด้วยความคืนเครง ท่ามกลางเสียงแคนเสียงลำ สิบหันมาหาสงกรานต์อย่างชาวขอนแก่นนะครับ ขณะที่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ชี้แจงว่าในการจัดงานที่ท้องสนามหลวงทางททท.ได้มีการขออนุญาตใช้พื้นที่ในการจัดงานเข้าใจว่าอาจมีดราม่าในเรื่องความไม่เหมาะสมบ้างแต่ยืนยันว่าเวทีทำการแสดงรวมทั้งลำโพงได้หันมาทางฝั่งสนามหลวง ไม่ได้หันไปทางฝั่งวัดพระแก้วและพระบรมราชวัง นอกจากนี้ในโลกออนไลน์ยังมีการแชร์คลิปการแสดงคอนเสิร์ต ของมิลลิ ดนุภาคณาธีรกุล แรปเปอร์สาวชื่อดังในเพลงใหม่ ในการนำดนตรี แทร็ปมาผสมผสานกลิ่นไอเพลง พื้นบ้านอย่างเต้นกันรำเคียวมีฉากหลังของเวทีเป็นพระบรมมหาราชวังด้วย
โอ้ปนี้นะที่ว่าท่านผู้ชมที่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ มองเร็วไม่เหมาะสมอะไรบางสิ่งที่ว่ามันจะไม่ลงใจ
ใช่ครับพี่ยศพี่เท่ง
ป้อมว่าไปอย่างม้วนนะแต่ว่าบางคนก็ว่าเรียกว่าดี บางนี้ก็ป้อมก็บอกมาโจ้ แต่ว่าก็มีเรื่องงานแล้วเนี่ยนะ ชอบแล้วว่าปิโตปันปือมั่งว่าปันปือต้องการรอมันก็เป็นปณีลาวพี่น้องครับ ทีนี้วันนี้ผมน่ะชื่อแก้วว่ามาจะลุ่งทอง ผมไปเต็งลาพี่น้องครับเรียกมาเต้นปีก็หนุ่ย ลาท่านผู้ชมไปก่อนพี่น้องกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม